ปู่ย่าทิศเจ้า หาแต่งานลำบากให้ข่อยเนาะเจ้าเนาะ งึดหลาย โอ้ มีแต่แนวเละๆ ปนๆ ปี้ๆ อยู่ ว่ามาบอกกองสต๊อก กองสต๊อก เป็นจังได๋กองสต๊อกบัดนี้ สต๊อกอีหลี อ่ะ เรียบร้อยนะครับ เหลือของลูกพี่นะฮะ นี่ของลูกพี่ ลูกพี่นี่ไม่ต้องดูนะครับ เดี๋ยวกลับเลยนะฮะทุกคน <laughs> หางก๊อปเราด้วยนะปัญหาเนี่ย ก๊อปเกรด A ด้วยนะ หางเขา อันนี้หางนี้มาก่อนนะทุกคน แต่อันนี้หางก๊อปนะ ว่าแต่คนอื่นเขาด้วยนะ ถอยไปจมอยู่แล้ว ไป เป๊ะ จมอยู่นี่แหละ ถูกแล้ว บ้าพลังด้วย อุ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็น ขวาหน่อย ขวาหน่อย นั่นแหละ ไป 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 ไปเลย ไป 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 เอา หัก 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 ไป แล้ว นี่ โอ้ แรงจริง แรงจริง เอาละ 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 ลูกพี่ โอ้ มันสิตำท่อแล้วลูกพี่เอ้ย เนาะ น่าจะไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ คือลูกพี่เขาฝีมืออยู่แล้วนะ มีแต่เราแหละไม่ค่อยมีฝีมือ ทั้งหมดห้าพ่วงนะครับ ลงไปแล้วหนึ่งพ่วง แล้วก็มาลงอีกสาม เหลืออีกหนึ่งนะฮะ แหม แน่นอนจริงๆ ลูกพี่เนี่ยแจ๋วเลยอะ ไม่ต้องสนใจว่าเอียงไม่เอียง ยกอย่างเดียวนะฮะ น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับทุกคนครับ เดี๋ยวปิดคลิปแค่นี้แล้วกันนะฮะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะเพื่อนๆ นะ เดี๋ยวรีบกลับไปเอาอีกสักหนึ่งเที่ยวแล้วกันนะครับ วันนี้สายมากแล้วครับผม